ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ลอดอุโบสถนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ลอดอุโบสถเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบข้างอีกว่าเป็นยังไงนะครับไปตามผมมาเลยวันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
สาระ
อะไรต้น
สาระ
ต้นไม้นะต้นไม้เขาเรียกต้นอะไร
สาระ
จะสาระอะไรอีกบอกก็สาระ
มานี่
อะไรไปไหน อะไร
นี่
ฮะ อะไร
เอา เอา ต้นสาระ
ต้นสาระ โอ้ต้นสาระ กราบสวัสดีครับผมมายองคุงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปกราบพระขอพรนะครับ
ตรงไปตลอดโดยเลี้ยวบนถนนหมายเลขสาม
วัด ช่องแสมสารนั่นเองนะครับ
ไปตลอด
สัตหีบชลบุรีบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามารอติดตามชมคลิปกันนะครับโอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลยครับผมไปทุกคน โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ เราจะไปวัดช่องแสมสารกันนะครับผม
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นี่ครับผม ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับก็จะถึง วัด ช่องแสมสารนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะพาทุกคนนะครับมา เที่ยวหรือว่ามากราบพระขอพรนะครับวัด ช่องแสมสารนะครับผมโอเคครับ อ่ายาวเลยถ่ายยาวไปเลย
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใกล้ถึง ไหน ไหนวัด นี่บอก นี่บอกใช่ไหม นี่แหละมั้งทางเข้า น่าจะนี่แหละทางเข้า
อืม
นี่ครับผมวัดแสมสาร เข้าได้ไหม
เข้าได้
นี่ครับทางเข้า ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตที่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เอ่อ เราได้มา ทำบุญวัด ช่องแสมสารนะครับวันนี้ ถือว่าตื่นเต้นนะครับผมได้มาทำบุญนะครับตรงที่เราไม่เคยมาเราก็มานะครับ ที่จอดรถมีไหม
มีนี่ไง
นะ
วางเต็มนี่
จอดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับผม พา พาน้องสาวมาทำบุญครับผม แมนบอก
น้องเท้า
นะเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน
เมื่อกี้ก็ไม่เสียบเข้าเนาะมันมีที่ว่างอยู่
ไง นั่นน่ะ ไงเยอะแยะ อ่ะ ถ่ายเลย ครับโอเคครับทุกคนครับก็ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ลอดอุโบสถนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ลอดอุโบสถเสร็จแล้วนะครับและ ก่อนที่เราจะลอดนะครับก็คือ ก่อนอื่นเลยเราไหว้พระเสร็จปุ๊บแล้วก็ลอดอุโบสถนะครับแล้วก็ไปเอามันจะมีกระดาษมีคำให้ท่องนะครับซึ่งเราก็วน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 สามรอบก็ได้หรือเก้ารอบก็ได้นะครับก็
สามรอบห้ารอบเจ็ดรอบ
อืมเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับเรามาปุ๊บแล้วก็มาจุดที่นี่ก็คือหนูเออ
หนูหูทิพย์
เรากระซิบกระซิบอะไรนะ
กระซิบขอพรได้ค่ะ
อ่ากระซิบขอพรนะครับอยากได้อะไรเราก็ขอพรเอาโอเคครับเดี๋ยวผมหนังสือ
เอาได้อย่างหนึ่ง
นะครับก็เราเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบข้างอีกว่าเป็นยังไงนะครับไปตามผมมาเลยครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดู อ่าต้นไม้ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรว่าอันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้น สาระ
อะไรต้น
สาระ
ต้นไม้นะต้นไม้เขาเรียกต้นอะไร
สาระ
จะสาระอะไรอีกบอกก็สาระ
มาวันนี้
อะไรไปไหน
มาดู
อะไร
นี่
ฮะ อะไร
เอา เอา
ฮะ
ต้นสาระ
ต้นสาระ โอ้ต้นสาระ ก็ไม่บอกเนาะ ก็ไม่บอกว่าต้นสาระก็บอกว่าสาระสาระ
นี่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 
อ๋อ
อ่านด้วย ต้นไม้แห่งการ ปฏิ ปฏิติของ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
อ๋อต้นสาระอ๋อก็ว่าอยู่ว่าสาระสาระเขาก็ถามเอาจริงๆเอาจริงๆ อืม นี่ครับต้นสาระ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
เหมือนกลิ่นกลิ่นมาจากต้นเนี่ยโอ้นี่ไงดอก
เกลียต้องกลิ่นหอมนะครับ ต้นสาระแต่ว่าลูกเหมือนจะหนักนะ เหมือนจะหนักนะครับอันนี้คือต้นไม้ อ่าเป็นต้นที่ที่ว่ามันคือแปลกเนี่ยไม่ค่อยเห็น หายากนะครับเป็นต้นหนึ่งที่ว่าอยู่ในวัดวัดอะไรนะ
วัดช่องวัดช่องแสมสาร
วัดช่องแสมสารสัตหีบชลบุรีเนาะ
อืม
นี่ครับก็ ตอนนี้เห็นประมาณสองต้นเนาะ สองต้นที่วัดแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นแต่ก็เห็นสองต้น เอาละครับตอนนี้ก็นะครับหลังจากที่เรา ทำบุญกราบพระขอพรเสร็จแล้วนะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับซึ่ง คือเอกลักษณ์ของเขาเลยอ่ะคือร้านเนี้ยบอกเลยว่า ใครที่มาแล้วจะต้องสะดุดตาเขาเรียกว่าสะดุดตาเพราะว่าจุด สถานที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับจะมีแหล่งเครื่องบินเยอะมากที่สุดนะครับ เครื่องบินของเขานี่ประมาณสิบ ยี่สิบลำเอ้ยเยอะกว่านั้นอีกเป็นเป็น สิบยี่สิบลำเลยก็ได้ว่าได้นะครับใครที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับโอเคครับไปไปกันเลยครับผม โอเคครับก็ตอนนี้ก็ เราถึงมาถึงแล้วนะครับเส้นสามสามหนึ่ง station นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะครับที่ หลายๆคนต้องจับตามดูอ่ะนี่นี่ซูมดูเลยครับนี่ กล้องจับจับไป นี่นี่คือทางเข้าครับ คือเราจะไม่เสียตังค์นะครับตอนเข้านะครับแต่เราจะเสียตังค์ ตรงที่เราจะขึ้นเครื่องบินนะครับ ถ้าเราขึ้นเครื่องบินอ่ะเราจะเสียตังค์แต่ว่าถ้าเราเข้ามาเนี่ยไม่เสียนะครับเพราะว่า ชมฟรีนะครับเครื่องบินเราดูฟรีชมฟรีหมดแต่ว่าเราจะเสียตังค์ในต่อเมื่อที่เรา ขึ้นไปในร้านกาแฟนะครับก็ประมาณ ร้านกาแฟก็ประมาณแก้วละร้อยเนาะแก้วละร้อยแหละที่เคย โอดีนะมีมีคนโบกรถให้เราด้วยครับผมนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีคนโบกรถด้วยแต่ว่าเขา ร้านนี้ก็คือว่าอูใหญ่ใหญ่จริงๆโอเคอยู่นะ อ่ะถึงแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ แวะเที่ยวดูสถานที่นะครับของ อ่า station ไอ้ station อ่าสามสามหนึ่ง station นะครับซึ่งซึ่ง คือทำไมถึงเรียก อ่าสามสามหนึ่ง station เพราะว่า อ่าร้านกาแฟแห่งนี้ก็คืออยู่ใกล้กับ คือคือทางอ่ะทางเขาอ่ะเขาเรียกว่าสามสามหนึ่ง เส้นสามสามหนึ่ง คือมันติดกับทางเส้นสามสามหนึ่งเขาก็เลยเรียกสามสามหนึ่ง station นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ลงไปดูปะ เพื่อไม่การเสียเวลา ครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เส้นสามสามหนึ่ง station นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่หนึ่งที่หลายๆคนต้องจับตาดูนะครับว่าเพราะว่าสถานที่เขาเนี่ย สวยงามมากนะครับแล้วก็จะมีจุดชมวิวถ้ามีลูกมีหลานก็สามารถที่จะพามาชมวิวได้นะครับตรงนี้นะครับร้านกาแฟซึ่ง เข้ามาเนี่ยชมฟรีหมดนะครับแต่ว่า เราจะเสียตังค์ก็ตอนที่เราซื้อกาแฟแก้วเดียวเนี่ย หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปดูภายในเครื่องบินนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินลำใหญ่นะครับข้างในตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะร้านกาแฟ ร้านกาแฟตรงข้างหน้า อันนี้คือถ้าเราเข้าไปซื้อกาแฟเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน ต้องไปซื้อตั๋ว ตั๋วจะมี อ่าซื้อกาแฟ แก้วหนึ่งแก้วละร้อยแก้วละร้อยเราขึ้นไปเอาตั๋วไป ไปให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะเอากาแฟให้เราดื่มภายใน อ่าข้างในเครื่องบินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกัน เป็นร้านร้านกาแฟ ก็ร้อยหนึ่งเข้าไปร้อยหนึ่งนะครับคือคือลำละร้อย ไม่ใช่ว่าขึ้นปุ๊บแล้วก็สามารถไปอีกลำหนึ่งไม่ใช่นะครับ เราก็ ลำละร้อย โอเคครับเดี๋ยวผมจะพา มาดูบรรยากาศอ่า รอบสถานที่นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตามผมมาเลย นี่ก็เป็นรถ รถโบราณนะครับ ซึ่งเป็นรถทหารเนี่ยรถทหาร รถเก่าแล้ว แต่ว่าเขาเอามา เอามา เอามาให้ชมนะครับ เป็นรถสวยงาม ก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับใครที่อยากมานะครับ ที่นี่ก็ เขาจะมีร้านอาหารนะครับ ซึ่งร้านอาหาร ร้านข้าวแกงมี ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวมีหมดแล้วก็ห้องห้องน้ำเขาก็จะมีพร้อมหมดทุกอย่าง แล้วก็สังเกตดูทุกคนก็จะมี สถานที่คือคือคนเขาท่องเที่ยวนะครับเขาเขาก็จะมา มาชมวิวบรรยากาศเนาะ บรรยากาศครับก็มีมาเยอะนะครับ เพราะว่าเส้นตรงเนี้ยเป็นสัตหีบเขาเรียกว่า อ่าเส้นสัตหีบเส้นสามสามหนึ่งนะครับ ก็เลยชื่อเรียกชื่อว่าสามสามหนึ่ง station นะครับ ก็จะมีคนมาเยอะพอสมควรนะครับ ต่อวันเขาเปิดที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงนะเมื่อกี้พี่แกบอกว่า ตั้งแต่
แปดโมง
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับใครที่ อ่าอยากมาอยากพาลูกพาหลานมาก็มาได้ เพราะว่ามีสถานที่คือตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ของสัตหีบนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิว อ่าหลายๆที่ที่หนึ่งไปไปเลยครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะพา ไปชมวิวข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ร้านกับข้าวนะครับ ร้านกับข้าวร้านร้าน มีน้ำดื่มมีอะไรบริการเยอะแยะเลยครับรถรถ วิวสวยห้องน้ำจะเป็นฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำดื่ม ใช้บริการ ร้านกาแฟครับ มีคน คนมาเยอะครับ แล้วก็มียูทูบเบอร์ ฝรั่งนะครับเนี่ย ยูทูบเบอร์ ฝรั่งเขายังเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาชมเหมือนกันนะครับ มาถ่าย ถ่ายทำเหมือนเราเนี่ยแหละครับ <laughs> เป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อน <laughs>
วันนี้แดดแรง
วันนี้แดดแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้ามาช่วง ห้าโมง ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นเนี่ยห้าโมงเย็นถึงหกโมงเนี่ยโอเคเลย นี่จะสวย สังเกตดูครับก็จะมีเขาบรรเลง เสียง ไอเขาเรียกอะไรเป็นโนหรืออะไรนะ เนี่ยเขาก็มีแบบ ให้ชมด้วย ถือว่าถือว่า เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกงนะสำหรับใครที่อยากมารับประทานนะครับ ก็สามารถมารับทานได้นะครับ ชั้นห้าเป็นรถ ครับก็จุดนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นร้านกาแฟ นะครับ ซึ่งใครที่ อ่ามาจุดนี้นะครับ ก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราต้องซื้อตั๋วซื้อตั๋ว บัตรหนึ่งร้อยบาท ซึ่งซื้อกาแฟนั่นแหละหนึ่งร้อยบาทก็จะมี อ่าซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่และจุดเด่นของเขาก็คือนี่ตรงนี้ผมให้ดูจุดเด่นของเขาก็คือ นี่มี ลุงนะครับ แกเล่น ให้ฟังด้วยนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ถ่าย วิดีโอนะวิดีโอ โอเคครับผมครับ